ทำไรอะโล <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปหรอกจ้าแหมทำเป็นหลับหูหลับตา มันรู้ดีทุกคนมันรู้ดีมันรู้มาก มันคิดว่าถ่ายรูปมัน มันก็จะไม่ลืมตา อืม เห็นไหม ฉันไม่ได้ถ่ายเธอหรอก หน้าตาดี เออ ฟังไอ้เอี้ยงด้วยไอ้เอี้ยงบอกอะไรก็เปียกอะไรก็เปียกอันนั้นนั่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 น สวยอย่าสวยลูกกำลังทำมิวสิกอยู่ เธอ งัว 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 ทำตัวพองทำไมโลก เฮ้ยตาทำไมเป็นวาวๆงั้นอะ อ่ะเข้าบ้านแล้วลูกเสียงอะไรน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยทุกคนมันเป็นมันเป็นแผลๆเลยนะที่จมูกที่หูก็เป็นไม่รู้เป็นอะไร เคยเอายาใส่ให้นะสงสัยไม่ใช่ยาไม่ถูกโรคมันมันก็เลยไม่หาย เคย แบบบางทีก็กินยาฆ่าเชื้ออะไรเงี้ย ก็ไม่หายมันต้องเอาอะไรรักษา มันเป็นขี้เรื้อนเหรอหรือว่ายังไง คือมันเป็นแมวแมวพันธุ์นะเนาะแมวพันธุ์ผสมด้วย มันเป็นลูกครึ่งสกอตติชกับ อะไรนะ ไอ้ขนฟูฟูอะแมวอะไรนะเปลเซีย นั่นแหละมันผสมกัน
Amazing!
แน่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  มันผสมกันอะแล้วมันก็จะเป็นมันจะไม่สบายบ่อยมากทุกคน มันไม่สบายบ่อย ตามันก็จะเจ็บนะ ตาตาเจ็บบ่อยมากตามันนี่แบบ มัน มันมันมีไรที่หูทุกคนเราก็จะแบบ เนี่ยก็จะเช็ดหูให้มันบ่อยมาก เอาคัตตันบัดเรานี่แหละเป็นสิบสิบก้านอะเช็ดหูให้มัน เช็ดหูให้มันใส่ยาใส่ยาฆ่าไรอะนะพอใส่ยาฆ่าไรเนี่ยมันก็จะฟุดฟัดฟุดฟัด อย่างเงี้ย แล้วก็จะเจ็บตาตาน้ำตาจะไหล ไม่รู้มันมันเชื่อมหากันหรือเปล่านะคะแต่มีความรู้สึกว่าพอพอเราทำพอเราหยอดยาให้มันทีไรมันจะเป็น แล้วตาก็จะเป็นฝ้าๆเลี้ยงมานานแล้วทุกคนเลี้ยงมันมานานแล้ว สามปี สี่ประมาณสี่ปีได้ สี่ปี โลกคนหล่อ